นี่ครับ ติดตั้งจอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว นี่จอ Android นี่ โอ้งามงาม นี่สวยคมกิ๊บ
เสียงดีด้วย
เสียงรถเราดีอยู่แล้วไง พอดีเลย สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ เป็น กรอบจอที่เราสั่งมานะครับ กับ พอดีสั่งจอ Android มานะครับ ติดรถ Honda Brio Amaze นะ วันนี้ เลยจะมาติดตั้งอุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมดเลย เริ่มตั้งแต่นับหนึ่งเองหมดเลย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยผมดูมาจาก YouTube หมดเลยนะครับ จอเนี่ยก็พยายามจะหาตัวที่คิดว่าจะใช้งานง่ายกับเราที่สุด แล้วก็หาแบรนด์ที่เราเชื่อใจได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าในจอเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะ จอตัวนี้สั่งมาเป็นจอ Android นะครับ 9 นิ้วนะครับ นี่จอ Android 9 นิ้วนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็จากที่ดูใน YouTube ของคุณพี่ท่านหนึ่งมา ก็คือเหมือนกรอบจอของจอเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาเนาะ ก็เลยสั่งกรอบอันนี้มานะครับ เป็นกรอบแบบนี้นะ เราจะใส่แบบ ยังไงยังไม่รู้เลย เอา <laughs> เซอร์ไพรส์
เหมือนข้างหลังสิ
ใส่ไม่ได้ อ่ะ มันอาจจะใส่ได้ มันอาจจะใส่ได้ <laughs> แต่ว่าตอนที่ดูในคลิปอ่ะเล่าก่อน ตอนที่ดูในคลิปอ่ะ มันต้องแกะตัวนี้ออกนะครับ มันต้องเหมือนเอาตัวนี้ออก มันมีที่แกะอ่ะแกะอย่างนี้เลยก็ได้อ่ะ แกะอย่างนี้เลยก็ได้ แกะให้ดู นะครับ ไหนๆก็แกะแล้ว มันจะมีเลขบอกนะครับ เป็น1 2 3 4เนี่ย อันนี้มันจะมีเลขบอกนะ อ่ะ มันมีเหตุผลของการแกะออกมานะ ไม่ใช่ว่าแค่แกะออกมาแล้วก็คือจบไปนะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นตัวล็อกนะครับ ความแน่นตรงเนี้ยระหว่างจอให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมแกะก่อน แกะถูกไหมเนี่ย แกะถูก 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 มันเอาไว้ให้แกะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย เราต้องหาครีมมาตัดมันออกนะครับ ไอ้ตัวที่มันยื่นออกมาเนี่ย จริงๆมันต้องมีไอ้ตัวครีมมางับเนี่ย งับพวกนี้ออกนะ มันเหมือนเวลาเราแกะหุ่นยนต์อะ
แกะกันดั้ม
เหมือนแกะกันดั้มอะหุ่นยนต์กันดั้มอะก็แกะแบบนี้ไปได้เลยเนี่ย แต่ถ้าจะให้มันสวยงามแบบไม่มีรอยตรงนี้ก็เอาครีมมางับตรงนี้ออกโอเคทีนี้ชุดนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับเป็นตัวชุดแบบสายแบบตรงรุ่น เนาะเป็นสายตรงรุ่นเลยที่จะใช้กับรถ Honda Brio Honda Mobilio อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีหลายรุ่นมากเลยตั้งแต่ ของเราเป็นรถรุ่นปี 2016 ลงมาแล้วก็ปี 2016 ขึ้นไปนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับอันนี้เป็น LINE ID ของที่ร้านนะครับ รู้สึกว่าพี่คนที่ผมไปดูตัวอย่างมาเขารีวิวค่อนข้างดีคือเขารีวิวการทำการแกะการต่อไว้หมดเลยเดี๋ยวเราจะทำแบบนั้นบ้างเนาะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะเผื่อใครอยากทำเอง นี่ก็คือรอของมาประมาณ 2-3 วันรอไม่นานนะ อันนี้จอก็คือสั่งมาจาก Shopee นะครับกรอบจอมาจาก Lazada มาจากคนละที่ส่วนอุปกรณ์ในกล่องเนี่ย ใช้สั่งมาจาก World Tech World Tech ซึ่งได้รับการการันตีว่าเป็น บริษัทนำเข้านะครับสินค้าพวกวิทยุเครื่องเสียงหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมเลยแหละนะแล้วก็ตัว Android ตัวนี้เรายังไม่เคยเปิดมันสักครั้งเลยเปิดไม่ได้เนาะต้องรอเสียบปลั๊กก่อนมันจะมีฟังก์ชันเป็นภาษาไทยหรือยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ตัดให้มันเนียน ไม่เนียน โอ้พอดีเลยว่ะ ฟิง เห็นไหมดีเลย ในถุงนะครับของพี่เขาจะแถมน็อตมาให้ด้วย นี่อันนี้เป็นสายตรงรุ่นนะ นี่นะมีน็อตมาให้ด้วยร้านนี้น่ารักมากเลย แล้วเราก็จะ ไขน็อตลงไป Honda Brio คันนี้นะครับ ตัวหน้ากากอันเนี้ยมันจะเป็นหน้ากากแบบชิ้นเดียวเลยถอดก็คือจะใช้แค่ ไอตัวไขควงที่เป็นปากแบนเนาะไม่ใช่ปากแฉกนะหรือจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้หรือบางคนเขาจะมีเป็นพลาสติกเอาไว้แงะตรงเนี้ย คือมันไม่ได้มีล็อกอะไรยุ่งยากเลยนะแค่แบบเนี่ย งัดเข้าไปตรงนี้เนาะหาช่อง แล้วก็ค่อยๆเอามือ ดึง อ่ะ ออกแล้ว มันจะเป็นแผงเดียวกัน อ่ะได้แล้ว มันก็จะมีปลั๊กอยู่ข้างในนี้ตรงนี้ปลั๊กอันเนี้ย ถอดออกนะอย่าเพิ่งดึงแรงเห็นไหมสีขาวเราบีบตรงสีขาวมันจะมีที่บีบ บีบสีขาวแล้วก็ดึงออกเนี่ยมันเป็นปลั๊ก เรียบร้อย ใส่กรอบละ แล้วเดี๋ยวเราเอากรอบอันนี้นะครับไปใส่ข้างในกัน เราค่อยมาแกะเครื่องเสียงออก ก็คือ ไงวะนี้ อันนี้นะครับที่บอกไปตอนแรกเนี่ยมันจะมีร่องตรงนี้ตรงขอบเนี่ยพอดีเลยนะตรงรุ่นเบ๊ะเลยนะ แล้วก็เอามาล็อกไว้กับตัวเครื่องนี้กับจอเนี่ย อันนี้มันจะมีเลขบอกอยู่แล้ว ตอนนี้กับ ปลั๊กอันนี้เสียบกันจะได้หรือเปล่า มา ไขกล่อง ตรงจออันนี้นะครับจะมีน็อตอยู่4ตัวที่เขายึดไว้เราไขน็อต อันนี้ออกมาก่อนนะครับ4ตัวเลยนะ เดี๋ยว สำหรับใครที่อยากเรียนรู้นะครับก็ลองกดดูด้วยนะเห็นไม่ยากแล้วง่ายมากเลยต่อไม่ติดก็ลองหาวิธีดูครับไปช่องนี้น่าจะมีแบบ1,000-2,000หรือเปล่า เดี๋ยวปุ๊บ นี่ ดูนะ โอเค ปลั๊กพวกนี้ก็ใช้การบีบนะครับบีบก่อนบีบแล้วดึงออกนะครับ บีบก่อนนะครับมันจะมีที่บีบแล้วดึงออกนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยมันจะเป็นคันโยก มันจะมีตัวให้ดันลงก่อน นี่มีกลไกสำหรับล็อกของมันนะครับเพื่อว่าสายพวกนี้มันจะอยู่ได้ โอเคมาเรามาดูนะครับว่าปลั๊กตรงรุ่นเนี่ยมาดูพร้อมกันเลยว่ามันจะตรงรุ่นยังไงบ้างนะครับ สายของมันเนี่ยก็จะมีตัวนี้เป็นไม่เกี่ยวนะปลั๊ก ตรงกลางนี้เป็นไฟขอทางนะอันนี้เป็นปลั๊ก power มันนะครับ ก็เสียบเข้ากับตัวนี้ เนี่ยหัวตัวนี้เนาะ ถูกปะวะ แง่งอยู่ข้างล่างแล้วก็ข้างบนเป็นสลัก โอเค ดันเข้าไปสิปึ๊บอ่ะนี่ไงมันดีดมือเองเลยอะ ว่ามันจะล็อกแล้วอะ
อ่า
ถูกปะวะแม่ง อ่ะก็ใส่ให้แน่นหน่อยนะครับ <laughs> มือใหม่เหมือนกันอ่ะแล้วนี่ปลั๊กมันนะปลั๊กตรงรุ่นกับตัวเครื่องนะครับ อ่ะก็เสียบปลั๊กปกติเลย ตัวนี้เป็นสายอากาศนะครับสายอากาศรับสัญญาณ ส่วนตัวนี้ที่มันค้างอยู่เนี่ยคือตัว audio คือตรงนี้เวลาเราเสียบปลั๊กข้างนอกอ่ะ ตัว audio เราไม่ได้ใช้เนาะเพราะเราจะใช้เป็นบลูทูธแล้วอันนอ
อ๋อ อ๋อ
และอันนี้ก็มาเสียบที่เครื่องเล่นเราได้เลยนะโอเค
อ๋อ
มันจะมีแง่งของมันนะเสียบเข้านี้ โอเค อันนี้ได้เป็นตัว GPS มานะ
อืม
เป็นแบบที่เอาเราไปใส่ตรงนู้นหมุนเข้าตรงนู้นเรียบร้อยละ
เอาละ
นี่สายที่เขาแถมมา นี่ครับรูนี้เลย ANT นะ เสียบเข้าปลั๊กนี่ ตรงนี้ ANT
สองเพลงที่เป็นเพลงดังเลยในยุคก่อนด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้จะมีศิลปินหลายๆท่านนำมาร้อง
ปั๊บ เห็นไหม นี่ ชัดเลยแล้วก็เสียบให้แน่นอ่ะ อันนี้ GPS อ่ะใส่เข้าไป
ใหม่ เพราะทีเดียวค่ะนี่เป็นลูกชายของคุณนิตยาก็คือน้องทอยเดอะทอย
อืม
อุ้ยเอามาร้องใหม่เพราะมากเลย
ปึ๊บ
เพราะมากเลยใช่ไหม
อ่ะประกอบเลยทีนี้
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะมากเลย
นี่แหละครับอยู่กับรายการสุขภาพกับเสียงเพลงโดยสมุนไพรแปะก๊วยตาไวกิงกล่องสีเขียวและกาแฟแปะก๊วยคอฟฟี่
ทุกอย่างเราเพราะมาก แจ่มแล้ว
ค่ะ
ซึ่งทั้งสองชนิดราคาเดียวกันครับ
very good
ข้างหลังมันยังไง
260 บาท
ค่ะ
เสียบอันนั้นใช่ไหม
ติดตั้งได้ทั้งสองอย่าง
เสียบแล้ว เสียบไฟตัวนี้
ค่ะในสองอย่างนี้นะ
ไว้
ตัวไฟนี้
คะก็จะแบ่งเป็นสอง
กับ
อ่ะใช้ได้
ประเภทถ้าหากว่าท่านใดที่อยากดูแลสุขภาพนะคะก็แนะนำเป็นแปะก๊วยตราไวกิงกล่องสีเขียวในรูปแบบ
เสียงดังใช่ไหม
เสียง ปิดเสียงก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ YouTube โอเค โอเค เยี่ยมเลย เอานี้ นี้ใช่ไหม ไม่เห็นเข้าเลย มันต้องดันแรงกว่านี้หน่อย เข้าละ ก๊อปแก๊ปก๊อปแก๊ป นี่ครับ ติดตั้งจอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว นี่จอ Android นี่ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าตัวนี้เป็นจอ Android ตัวไหนนะ มันจะมีวิธีเช็คอยู่ใน YouTube นะ มีพี่คนหนึ่งสอนไว้โคตรดีเลย ทีเนี้ยเราไม่ต้องมาเช็คหรอกว่ามันเป็นจอ Android ที่ระบบปฏิบัติการ 12 หรือ 13 หรือยัง
อ่า
เราแค่มาดูจังหวะของการ นี่ลื่นไหลลื่นไหล แล้วก็ตอนนี้คือ ตัวนี้นะครับจะมีวัดกิโลด้วยว่าเราวิ่งมากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วอะไรเงี้ยเนาะมี Navigator ด้วยแล้วก็ตัวนี้เป็น Bluetooth CarPlay นะครับ ต่อ Wi-Fi ของที่บ้านแล้วก็คือว่าเร็วดีนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าตัว YouTube ฟังเพลงนะครับว่าระบบเสียงจะเป็นยังไงแต่อาจจะเปิดนานไม่ได้นะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ มาดูจังหวะของการเข้านะมันจะช้าหน่อย เนี่ยมันจะช้านิดนึงนิดนึง อันนี้คือ Wi-Fi นะแล้วต่อ Bluetooth CarPlay ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ให้ดูจังหวะของมันละกันส่วนเสียงมันก็ใช้ได้เนาะกระหึ่มกระหึ่ม เครื่องเสียงรถยนต์คันนี้ดีอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะลองแค่เปิด การรีวิวให้ดูว่าเนี่ยอย่างอันนี้มันใช้ Wi-Fi ของที่บ้านเนาะมันก็จะไวในระดับหนึ่ง ตัวนี้คือต่อ 2.4G ไม่วิ่งนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ตัว 5G จะวิ่งดีกว่านะวิ่งดีเลยแหละวิ่งดีเลยแหละ ส่วนบลูทูธรับสายโทรเข้าโทรออกก็ใช้ดีเสียงชัดเจนดีมากตัวหนังสือจอใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ เนี่ยเป็นตั้งได้เลยอะว่าแบบเราจะเอาคุณภาพแบบ สูงขึ้นมาหน่อยดูหนังจอใหญ่เต็มตาดีนะ9ขนาด9นิ้วที่มันแบบ เนี่ยมันพอดีไซส์ของกรอบเลยนะซื้อตัวนี้มาแต่จะบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องของการติดตั้งนิดนึงเรื่องของเวลาที่เราล็อกจอเข้าไปนะครับกับตัวเนี้ยตอนเนี้ย มันตัวคลิปของรถอะเนี่ยมันล็อกได้ไม่แน่นนะครับปัญหาของคันนี้ ปัญหาของการซื้อกรอบรุ่นนี้มา กรอบมันจะนูนขึ้นมาหน่อยแล้วก็เราใส่ตัวคลิปล็อกอะแค่3จุดเองอีกจุดหนึ่งเราค้างไว้เนี่ย มันก็จะนี่นิดนึง มันจะกดไม่ลงนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยก็กดลงปกติเนาะตรงนี้เราใช้งานได้ปกติไฟเฟยอะไรเราต่อแล้วเห็นปะ จอก็ดูสนุกสนานเพลิดเพลินดีในระดับหนึ่ง แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับจอตัวนี้นะกด sync บลูทูธเข้ามาแล้วมันจะมีตัวนี้ให้นะ sync ไฟเนี่ย แล้วมันก็จะแบบ please connect your phone to this device with USB ก็คือตัวนี้ที่เราต่อออกมานะ หรือจะต่อแบบบลูทูธ มือถือเรามันแจ้งไหมแจ้งไหม มือถือเราไม่ได้แจ้งอะไรนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเบื้องต้นอะเราเคยต่อนางไปแล้วอะลองกดดูดิ please connect cable to connect your phone ถ้าเราไม่ต่อเคเบิลล่ะ อ๋อ Mirroring please choose connect type iPhone เฮ้ย เจ๋งว่ะ นี่เจ๋งอะ step 1เปิด hotspot step ที่2 connect hotspot 5G นะ step ที่3ก็ select screen อ๋อ
mirror ได้ด้วยเหรอ
ก็คือเป็นแบบ mirroring ได้ ก็คือเดี๋ยวเราลองทำดูเลย step ที่1เปิด hotspot ก่อนนะ hotspot คือ hotspot ส่วนบุคคลอ่ะเปิดแล้ว แล้ว step ที่2 connect personal ก็ connect แล้ว อ๋อ แล้วเราเปิดหน้าจอแบบนี้ เพื่อที่จะสะท้อนหน้าจอ นี่ไงมันจะขึ้นมาเลย CJ AirPlay น่าจะใช่นะ ที่ทำไมเป็น Apple TV วะ อ้าว มาแล้ว
อ้าว
อ้าว อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่กดในนี้
กดในมือถือ
ต้องมากดในมือถือเอา
โอ
เฮ้ย ก็
้
โอเคนะ เร็วอยู่นะ
อ่า
เนี่ยเนาะ
ก็
เนี่ยเนาะเออ
อย่างนี้
แล้วมันจอใหญ่ไม่ได้หรอ
เอียงมือถือเปล่า
อ๋อ เอียง เอียงยังไงเราไม่ใช่ สมมติว่าเราลองเปิดจากมือถือว่าเป็นTikTok ดิ TikTok เปิด TikTok ดูดิ แล้วเสียงมันจะออกไหมอะ เออ เสียงออกอยู่ เออ ก็เล่น TikTok ได้ สมมุติว่า อ่ะ เราอยากดูไลฟ์สดคนนี้ อ่ะ เวลาใช้กับบลูทูธในมือถือ แล้วเราจะอยากเปิดให้คนในรถดูด้วย เฮ้ย เนี่ยมาดูคนนี้ดิ อะไรเงี้ย อยากโชว์อะไรเงี้ย เออ เฮ้ย มันก็ตรงนะ เห็นปะ ตรงเลยอ่ะ เออ เนี่ย ดูดิ ตรงเลยนะ เนี่ย เห็นปะ
อืม
นิดเดียวเองอะ delay แบบวิหนึ่งเสี้ยววิด้วยนะเออ โอเค เออ ก็สวยงามอยู่นะโอเคเลย
แล้วแสดงว่าเอียงมือถืออะ
ฮะ
ถ้าเอียงมือถือแบบด
เอียงเอียงไม่ได้ดิ
ู YouTube
เพราะว่าอันนี้มัน จริง ๆ อันนี้มันต่อ YouTube ได้เลยไง เราก็ไม่ต้องเอียงมือถือ สมมติว่ามือถือ โอ้โห
จะเอียงให้เราไหม
มือถือ สมมติว่าเราเปิดคลิปอันนี้ แล้วเราเอียงมือถือ เปิดเป็นแบบ wide screen
เนี่ยมันก็วางสกินให้
wide screen ให้เนี่ย
อ๋อทุกอย่างที่อยู่ในมือถือก็เหมือนกันเลยเลย
เหมือนในมือถือหมดเลย ชัดแจ่มแจ้ง แจ่มแจ๋วเลยเนี่ย เสียงก็น่าจะเปิดตรงนี้ได้เลย จริง แต่ช้านิดนึงนะ ช้านิดนึง ช้านิดนึง โอเค อันนี้คือเหมือนสะท้อนหน้าจอ ลองกดเลือกเล่นดูนะครับ นี่มีธีม นี่ โอ้ เมื่อกี้ของเราเป็นแบบนี้ นี่มีธีมให้เลือกเยอะเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนสักธีมหนึ่งดูดิว่าแบบ เราชอบแบบ เคลียร์ชัดๆใสๆ แบบชอบที่เห็น นาฬิกาชัดเจนอะว่าแบบตอนนี้มันกี่โมงแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูนะ อ๋อ กี่โมงแล้วนี่แล้วกัน เหมือนหน้าจอมือถือเลย กดตกลงเลย โอ้ อวกาศล้ำสุด นี่
ต้องตั้งเวลาด้วยพ่อ
ต้องตั้งเวลาหน่อย 3:49 เอ้า นี่มันตรงแล้วนะเนี่ย
ไม่ตรง
วันที่ 3 เดือน 10 2023 เอากี่โมงแล้วอ่ะ
เวลาไม่ตรง
อัปเดต Android ลองเข้ามาเล่นดูนะ ใครซื้อตัวไหนมาก็ลองเล่นดู วันนี้เรามาแนะนำประมาณนี้ครับ ลองเล่นดูสนุกดี ตัวนี้ก็มีให้ปรับเยอะ ปรับแบบเลือก wallpaper ได้ อย่างเงี้ย
มีสี
อย่างวิทยุนี่เนาะ เรากดวิทยุ เรดิโอ อย่างเงี้ย เนี่ยมีธีมให้เล่นด้วยนะ เนี่ยเห็นปะ มีธีมด้วย มีแบบ อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ มันมีให้เลือกเยอะมากเลย โอเคเอาล่ะ เดี๋ยวไปสรุปราคากันครับว่าทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดที่ผมซื้อมา รอบนี้ในส่วนลด Shopee Lazada ใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ ใครชอบคลิปแนวๆนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม